นี่เป็นแตงโมรูปหัวใจ เนื้อแตงโมสีแดงสดใส ซึ่งปลูกโดยโรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม โดยขณะนี้เริ่มให้ผลผลิตแล้ว พร้อมทั้งได้ทำการประมูลแตงโมรูปหัวใจลูกแรกของโรงเรียน เพื่อนำรายได้จากการประมูลแตงโมมาเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียน ซึ่งมีผู้ประมูลแตงโมลูกแรกของสวนแตงโมในโรงเรียนในราคา 1,000 บาทโดยมีพันจ่าโททองแดงปีนเกนายอำเภอนาเชือกร่วมเป็นสักขีพยานในการจัดประมูลและเยี่ยมชมการปลูกแตงโมรูปหัวใจของทางโรงเรียนและชมการทำเกษตรผสมผสานภายในโรงเรียนโดยมีนายสมคิดสิทธิสารผู้อำนวยการโรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์พร้อมคณะครูนำนายอำเภอนาเชือกเยี่ยมชมการทำเกษตรผสมผสานภายในโรงเรียน โดยนายสมคิดสิทธิสารผู้อำนวยการโรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ได้กล่าวว่าทางโรงเรียนมีพื้นที่ว่างเปล่าไม่ได้ใช้ประโยชน์จึงมีแนวความคิดในการปรับพื้นที่เพื่อทำเป็นสวนเกษตรผสมผสานโดยเน้นความหลากหลายทั้งปลูกพืชประมงและเลี้ยงสัตว์และเน้นให้สร้างจุดเด่นที่เป็นความแปลกใหม่เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตทางการเกษตรและทางโรงเรียนก็มีคุณครูที่มีประสบการณ์เคยไปศึกษาดูงานการทำเกษตรจากประเทศอิสราเอลมาแล้วจึงได้นำความรู้มาประยุกต์ใช้ในการทำเกษตรผสมผสานและที่มีผลงานที่โดดเด่นออกมาแล้วก็คือการปลูกแตงโมรูปหัวใจและขณะนี้มีผลผลิตออกมาแล้วซึ่งเป็นแตงโมพันธุ์ต่างประเทศที่ได้นำมาทดลองปลูกจนได้ผลผลิตที่ดีมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้เทคนิคการปลูกเพื่อให้แตงโมที่ได้นั้นเป็นแตงโมรูปหัวใจซึ่งก็จะทำให้สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับแตงโมที่ปลูกได้เป็นอย่างดีซึ่งผลผลิตแตงโมลูกแรกก็ได้จำหน่ายเป็นปฐมฤกษ์ด้วยการประมูลโดยมีผู้ความสนใจประมูลซื้อไปในราคาลูกละ 1,000 บาทนอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้ปรับพื้นที่ทำเกษตรผสมผสานอีกหลายอย่างเช่นทำนาปลูกข้าวขุดบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงหมูเพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้วิชาชีวิตสามารถต่อยอดนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตจริงได้ ทางด้านพันจ่าโททองแดงปินเกในอำเภอนาเชือกได้กล่าวแสดงความชื่นชมทางโรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์และสอดคล้องกับนโยบายของทางรัฐบาลในการสร้างความมั่นคงทางอาหารและเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ของนักเรียนและคนในชุมชนเพื่อสร้างความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนซึ่งทางอำเภอนั้นก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนในการขับเคลื่อนการดำเนินงานของทางโรงเรียนต่อไปครับ
ครับโรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์นะครับก็ มีแนวทางหรือว่ามีโครงการที่อยากจะส่งเสริมสนับสนุนนะครับให้กับนักเรียนนะครับได้เรียนรู้เกี่ยวกับแนวทางของการทำเกษตรสมัยใหม่ทฤษฎีใหม่นะครับโดย เรามีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ ว่างเปล่านะครับรกร้างนะครับทางโรงเรียนก็เลยมี การดำเนินการในการปรับนะครับพื้นที่เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ขึ้นมา สำหรับนักเรียนแล้วก็คุณครูที่มีความสนใจในเรื่องของการทำเกษตรนะครับ แล้วก็ เรานำเอาความรู้นะครับที่เป็นความรู้ ในเชิงทฤษฎีสมัยใหม่นะครับ เข้ามาเป็น องค์ความรู้นะครับในการจัดการเรียนการสอนนะครับ ให้กับนักเรียนที่มีความสนใจที่จะนำเอาความรู้นี้ไปต่อยอดในการใช้ ในชีวิตประจำวันได้นะครับสามารถที่จะฝึกประสบการณ์ที่โรงเรียนนะครับ ที่แหล่งเรียนรู้ตรงนี้แล้วก็สามารถที่จะนำเอาองค์ความรู้นี้ไปปรับใช้นะครับ เป็น อาจจะเป็น อาชีพนะครับของเด็กๆในอนาคตเลยก็ได้นะครับ
ได้ในส่วนของนาเชือกพิยสันนะครับ จุดที่ เรามาชมวันนี้นะครับ นอกจากจะมีแตงโม รูปหัวใจนะครับ หรือว่าแตงโมพันธุ์ซูซ่านาเชือกแล้วเนี่ย ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุด ที่จะใช้ ในการ ฝึก นะครับนักเรียน นะครับของนาเชือกพิยสันเองนะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ย เขาได้รับ ความรู้นะครับได้รับปฏิบัติจริง นะครับ เมื่อเขากลับไปสู่ชุมชนไปอยู่กับพ่อแม่เนี่ยเขาจะสามารถ นำไอเดียดีๆ อย่างนี้เนี่ยไปช่วยนะครับ ไปช่วย ครอบครัว นะครับ ไปช่วย ชุมชนนะครับ ในการขับเคลื่อนสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับ